Toyota YARIS มือ 2 สีเทานะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัว 1.2G นะฮะ รถปี 2013 นะครับ สะสมประสบการณ์วิ่งไปแล้วแสนนิดๆเองนะฮะ เปิดราคาไปที่ 299,000 บาท 299,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะฮะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กขับง่ายๆเนี่ยผ่อนสบายๆ YARIS คันนี้จัดว่าน่าสนใจนะครับ หากต้องการที่จะปรึกษาคุณเพิ่มเติม แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะ ออกรถง่ายครับ เงื่อนไขไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ เครดิตดี เอกสารครบ ไฟแนนซ์ 3 ชั่วโมงรู้เรื่อง สนใจเข้ามาชมรถกันก่อนได้เลยนะครับ ที่เส้นกาญจนาฝั่งบางแคนี่เองนะครับ โทรตรงครับ 097 298 9415 097 298 9415 แวะมาชมมาดูกันก่อนนะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวจ่าจัดให้นะครับ